คลิปนี้นะครับเราจะมา เติมน้ำยากันโดยใช้น้ำยา r สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ เติมเข้ามาในเครื่อง ที่เป็นเครื่อง R สามสิบสอง นะครับ เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราปิด เจ้า แว็กก่อนนะครับ ปิดวาล์วให้หมด ครับ เราจะเติมน้ำยากันนะครับ เครื่องชักผมเซตศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราเปิด วาล์วตรงนี้เราปิดเราเปิดถังก่อนครับ น้ำยา R สี่หนึ่งศูนย์ เป็นน้ำยาสารผสมนะครับสองตัว เราจะต้อง ฟั่มถังนะครับเวลาเราเติม เราต้องเติมเป็น ของเหลวเท่านั้นนะครับ อ่า ตัวเครื่องระบุไว้ว่าใช้น้ำยา R สามสิบสอง ที่ปริมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ด กิโลกรัม ก็ หกร้อย เจ็ดสิบ กรัมนะครับ แต่ว่า อันนี้เราจะเติม เราจะใช้ R สี่หนึ่งศูนย์ เติมเข้าไปนะครับ เราก็เบื้องต้นเราก็เติมเข้าไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เติมเข้าไปก่อน หกร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ตอนนี้เราเติมเข้าไปที่หกร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ มากกว่าสิบ กรัมนะครับ มากกว่าไปเครื่องไว้สิบ กรัมนะครับ เดี๋ยวผมปลดเจ้าชุดแว็กออก อ่ะหลังจากผมเอาเจ้าชุด แว็กออกไปแล้วนะครับ ก็ เราจะมาเดินเครื่องกันนะครับ อ่ะ ก็จะเปิดออนเบเกอร์ คราวนี้เราก็รอให้เครื่องเดินนะครับ ก็รอให้เจ้าเครื่องตัวนี้เดิน ก็รอประมาณสามนาทีครับ ถ้าไงเดี๋ยวก็ ผมหยุดเวลาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เครื่องเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เข็มเริ่มลง เราใช้น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เติมเข้าไป ในเครื่องที่เป็น R สามสิบสอง นะครับ ตามปริมาณที่ เครื่องกำหนดนะครับ ดูนะครับ ท่อ ท่อลิฟิตนะครับ ท่อเล็กเป็นน้ำแข็งนะครับ ไหมครับ ขึ้นขาว อ่า ท่อเล็กขึ้นขาวนะครับ อุณหภูมิท่อลิฟิตติดลบ นะครับ เห็นไหม อุณหภูมิท่อลิฟิตติดลบนะครับ แรงดันน้ำยานะครับ แรงดันน้ำยา ด้าน ด้านโลนะครับ เหลือ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะครับ ด้านไฮนะครับ สามร้อย แปด นะ ท่อขึ้นขาวเนี่ย เดี๋ยวสิ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอร์ก็ตัดละ อ่ะ หยุดไปละ นะ หยุดไปแล้วครับ เซ็นเซอร์ในคอยเย็นสั่งตัดแล้วครับ ว่าคอยเป็นน้ำแข็ง นะครับ แจ้งเป็นสถานะน้ำยาขาดนะครับ เท่ากับว่าถ้าเราใช้ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เติมเข้าไปใน อาร์ สามสิบสอง ปริมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาม nameplate บอก มันจะเกิดสภาวะน้ำยาขาด ก็คือน้ำยาไม่เต็มระบบ อาการเหมือนน้ำยาไม่เต็มระบบ เหมือนน้ำยาไม่พอนะครับ นะครับ ทั้งนี้จะทำยังไงก็อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำยาเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่า สี่หนึ่งศูนย์ ถ้าเราจะใช้ใน R สามสอง เราต้องเติมเข้าไปอีกเท่าไหร่ อ่ะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมรอให้เครื่องมันทำงานก่อน เดี๋ยวผมปิดเครื่อง เพื่อให้มัน เซตค่า ให้มันคืนค่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการ เปิดใหม่ นะครับ จะได้ ให้เครื่องมัน หน่วง สาม นาที แล้วก็เริ่มสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะ เครื่องเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ อ่ะ จะปริมาณน้ำยานะครับ ที่เป็น อ่า หกร้อย เมื่อกี้เราเติมไว้ที่ หกร้อยแปดสิบ เนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะเติมเพิ่มนะครับ จะเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ จะเติมเพิ่มเข้าไปเพื่อไม่ให้ท่อ ลิฟิดท่อเล็กนะครับ เป็นน้ำแข็ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเติม ปริมาณน้ำยาเข้าไปเท่าไหร่ อ่า ตอนนี้ท่อ ท่อเล็กก็จะไม่เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ อุณหภูมิท่อลิฟิดจะไม่ติดลบแล้ว นะครับ อ่ะ เครื่องยังสั่งตัดอยู่นะครับ เครื่องยังสั่งตัดอยู่ แสดงว่าที่ตัวคอยนะครับ อุณหภูมิต่ำมากนะครับ เซ็นเซอร์ที่คอยสั่งตัดอยู่ ถ้ายังไงก็เดี๋ยว หลังจากที่เครื่อง ขึ้นมากับ เดินได้ครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ทำการเติมน้ำยาเพิ่มเข้าไปเพื่อไม่ให้เซ็นเซอร์ที่คอยล์เย็นมันสั่งตัดนะครับ ตอนนี้แรงดันด้าน low นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ด พี เอส ไอ นะครับ ด้าน high อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เรายังไม่ต้องดูนะครับ ปริมาณว่าเราเติมเข้าไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมค่อยให้ดูทีหลัง อ่ะ แรงดันประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูกระแสกันก่อนนะครับ กระแส สามจุดเก้าแปด อ่ะ สามจุดเก้าแปด แอมป์นะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูเรื่องอุณหภูมิด้านภายนอกกันนะครับ อุณหภูมิ discharge นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหก อุณหภูมิกลางกลางคอนเดนเซอร์นะครับอยู่ที่สาม สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ อุณหภูมิท่อ liquid ก่อนฉีดนะครับ ก่อนเข้า cap tube สามสิบห้าจุดสาม ambient ขณะนี้สามสิบหกนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ liquid ออกจาก cap tube แล้วนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ท่อ suction นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในห้องไม่ไม่เย็นแน่นอนนะครับ ท่อ suction ยังต่ำท่อ suction ยังสูงอยู่เลยครับ return นะครับ สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ลมส่งลมส่งนะครับ สี่สิบห้าจุดสาม ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่มีเซ็นเซอร์จุดอื่นนะถ้าดู return return กับลมส่ง ถือว่าอยู่ใน rate ปกติเลยนะครับ แรงดันนะครับ แรงดันดูด้าน low อย่างเดียว ก็ อืม น้ำยายังไม่พอนะครับ ใช่ไหม เหมือนน้ำยายังไม่พอนะครับ ดูกระแส เมื่อกี้น้ำยาก็ยังไม่พอนะครับ อ่า อุณหภูมิในห้องนะครับ อุณหภูมิในห้อง กลางคอนเดนเซอร์ อ่ากลาง evap นะครับ หกจุดห้า return ได้ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ ลมส่งได้ สิบเอ็ดจุดเก้า เอ๊ะ ในห้องปกติอะ วัดอุณหภูมิในห้องได้ปกตินะครับ ผมจะบอกว่าเราเติมน้ำยาเข้าไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมแล้วนะครับ เราเติมเข้าไป หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมแล้วนะครับ มากกว่า มากกว่า สองเท่านะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เกิน เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ของเครื่องที่เป็น สามสิบสอง นะครับ แต่ว่าผมว่าก็คงไม่มีใครเอาเจ้า สี่หนึ่งศูนย์ น่ะ ไปเติมใน R สามสอง อยู่แล้ว เนาะ แต่ถ้าเครื่อง สี่หนึ่งศูนย์ แล้วเอา R สามสอง เข้าไปเติม ผมว่ามีคนทำ แต่ก็เคยทำคลิปให้ดูไปแล้วว่าผลมันเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ผมก็เลยมาทดสอบให้ดูว่าถ้า สี่หนึ่งศูนย์ ใน สามสอง มันจะเป็นยังไง ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคำถามกันขึ้นมานะครับ อ่ะ อันนี้เราก็รู้แล้วนะครับ อันนี้ก็เสียน้ำยาไป หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม โดยใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเอาน้ำยาออก เอาเจ้า สี่หนึ่งศูนย์ นี้ออกนะครับ แล้วก็แวคคัมใหม่ แล้วก็ผมจะเอาเจ้า Inverness เข้าไปเติมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูคลิปต่อไปนะครับ เป็น Inverness นะครับ